ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็คงจะมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ยังเป็นสารบาน ในในหนังสือประวัติของหลวงพ่อปานอยู่ ยังไม่เข้าในหนังสือ ทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะว่ามันยังคลั่งพูดอยู่ ถ้าลงน้ำลายแตกแล้วมันไม่อยากหยุด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเงียบมานาน ในตอนเริ่มต้นตั้งแต่เขียนหนังสือประวัติหลวงพ่อปาน ความจริงไม่ได้เขียนบันทึกเสียง และก็ทำเป็นเล่มอื่นๆที่คัดลอกลงไป มีพระหลายท่านปรารภมากับคนเนี่ยอาตมาเคารพนับถือ พอด่าพระมากเกินไปเสียแล้วเขาไปช่วยยับยั้งด้วย แต่ก็ไม่มีใครเข้ามายับยั้ง ตอนนี้ก็เลยพักด่ามานาน แต่ความจริงที่ด่าเนี่ยไม่ได้ด่านะพูดให้ฟัง พูดตามพระธรรมวินัยทำไมจึงเรียกว่าด่า คนที่รู้สึกตัวว่าด่าก็แสดงว่าไม่เคารพในพระธรรมวินัยด้วย ไม่เคารพในพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ด้วย ไม่เคารพในสังฆาณัติด้วย ไม่เคารพใน กฎมหาเถรสมาคมด้วย ไม่เคารพกฎหมายและประเพณีนิยมด้วย คนที่ไม่เคารพในสิ่งต่างๆที่กล่าวมานี้ ญาติโยมพุทธบริษัทคิดว่าเป็นคนดีหรือคนเลว แต่ว่าท่านอยากจะไหว้คนเลวก็ไปไหว้คนประเภทนั้นก็แล้วกัน จงอย่ามาคบหาสมาคมกับอาตมาอาตมานี่ก็ไม่ใช่คนดี คำว่าดีนี่ยังไม่มี แต่แต่ว่ายอมยกย่องพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระดี และก็ยอมรับนับถือตามกฎต่างๆของหมู่คณะ ที่เขาเขียนกันไว้ แต่ก็เป็นที่น่าเสียใจที่คนที่มีอำนาจควบคุม กฎทั้งหลายเหล่านี้กลับไม่ปฏิบัติเสียเอง ไอ้อย่างนี้ถ้าเป็นฆราวาสก็บอกต้องเลิกตูดเตะ แล้วถอดหมวกตีหัว ถ้าเป็นฆราวาสนะ นี่เลิกตูดกันมาแล้วก็เตะเพราะอะไรเพราะเตะทั้งผ้ามันเจ็บน้อย ถ้าถอดหมวกตีหัวเพราะอะไรเพราะตีทั้งหมวกมันเจ็บน้อยไปถอดหมวกแล้วก็ตีหัว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะมีอำนาจควบคุมแต่ไม่ใช้และคนอื่นใครล่ะเขาจะใช้ ไอ้ความเลวของตัวเนี่ยมันน่าจะมองให้มันเห็น พระพุทธเจ้าบอกว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนได้ตนเองไว้บ้างสิ กล่าวโทษโจทย์ความผิดตนของตนเองไว้สิบ้าง ศีลเขาปฏิบัติกันแบบไหน สมาธิเขาทำกันยังไง วิปัสสนาญาณเขาทำกันยังไงพระเรียนมาตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ออกจากโบสถ์ ทำกันบ้างหรือเปล่า ถ้าทำก็ไม่รู้สึกหนักในเรื่องที่พูดนี่ ถ้าคนที่หนักคือคนไม่ได้ทำ และคนประเภทนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทยังคิดว่าควรจะขุนข้าวขุนน้ำอยู่ต่อไปหรือ ถ้าโยมพยายามขุนข้าวขุนน้ำคนประเภทนี้ก็แสดงว่าเลี้ยงกาฝาก ไว้ทำลายร่มโพร่มไทรคือพระพุทธศาสนา นี่ตอนนี้เรามาจวกกันหนักสักที มันไม่ได้นวดกันมานานแล้ว นิ่งมานานจนท่านจะทำลายวัดน้อยนะ สร้างวัดขึ้นมาตั้งร้อยล้านบาทกว่าด้วยศรัทธาขบรรดาญาโยมพุทธบริษัท แต่ว่าเจ้าพวกนี้ไม่ได้เห็นดีเลยทำลาย ศรัทธาไทยของบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็มีพระผู้ใหญ่ไม่กี่ท่านกับพระราชาคณะอีกพอสมควรไม่มากนัก โดยพูดปริมาณและเปอร์เซ็นต์มันน้อยจริงๆเข้าสนับสนุน ไม่อย่างนั้นแล้วก็วัดนี้มันเป็นพุทธนิกายไปแล้ว อยากจะตั้งเป็นพุทธนิกายแยกนิกายออกมาเสียจากพวกอลัชชีหน้าด้าน อยากจะรู้นักว่าพวกอลัชชีเนี่ยมันจะดีสักแค่ไหน มันทำอะไรกับเขาไม่ได้ไม่ทำความดีแต่ทำลายความดีของคนอื่น เวลานี้อยากจะให้อยากไปไหว้เด็กๆที่มันได้มโนยิธิแต่ทิพยคุยาน ที่สำนักต่างๆท่านสอนก็ขึ้นมานี่จะนึกว่าอาตมาสอนนะไม่ใช่อะ คนอื่นเขาสอนกันเขาทำได้เขาอยู่ไกลตำราพระศาสนา เขาไม่ได้ห่มผ้ากาสาวพัดเขาทำได้มันน่าขายขี้หน้าเขาเหลือเกิน เหมือนกับคนที่แต่งตัวเป็นตำรวจทหาร แต่ว่าซ้ายหันขวาหันไม่เป็นไม่รู้ระเบียบของทหาร แต่คนที่เขาไม่ได้แต่งตัววิชาแต่ไม่แต่งเครื่องแบบทหารเขาทำงานของทหารได้ครบถ้วน อย่างนี้คิดว่าใครมีสมรรถภาพ คนหนึ่งแต่งตัวเป็นพ่อครัวก็ไปจัดอาหารให้ครัวแต่ทำอาหารไม่เป็น คนหนึ่งนั่งคอยจะกินแต่เก่งเรื่องอาหาร ในที่สุดการจะทำคนที่เขาเก่งเรื่องอาหารแนะนำคนครัวไม่เชื่อ ทำออกมาแล้วกินไม่ได้จะถือว่าไอ้คนครัวนั้นมันเก่งเลย แต่งเครื่องแบบพ่อครัวแม่ครัวไม่เก่งหรือยังไง นี่รวมความว่าพระศาสนาเราก็เหมือนกันนะเพศไม่มีความสำคัญ การแต่งกายโกนหัวห่มผ้าเหลืองไม่มีความสำคัญความสำคัญมันอยู่ที่จิตบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ จิตของเราเคารพในพระธรรมวินัยหรือเปล่า ถ้าไม่เคารพในพระธรรมวินัยคำว่าพระมันก็ไม่มี เขาเรียกว่าเถนะสระเอถอถุงนอนหนูเถนะก็แปลหัวขโมยขโมยเอาผ้าเหลืองเข้ามาห่มเอาเพศบรรพชิตเข้ามาใช้ เป็นอันว่าคุยกันต่อไปตอนนี้ล่อก็ให้ช่ำเนี่ยมันเงียบมานานอัดอั้นมานาน ที่อัดอั้นมานานเนี่ยไม่ใช่โกรธเห็นว่าพวกทำลายพระศาสนามีมากขึ้น แล้วก็พวกจรรโลงพระศาสนาก็มีมากขึ้นเวลานี้พูดอะไรก็พูดได้แล้ว พูดได้เพราะว่าถ้าพูดไม่จริงนี่คนเขารู้จริงมันมีเขาจับโกหกได้สบายใจ สบายใจการพูดแล้วเขาจับโกหกได้เนี่ยสบายใจถ้ามีคนจับโกหกได้นะ แต่ว่าเราจะได้รู้ว่าที่เราพูดไปนี่มันไม่โกหกเราถือว่ามีพยาน อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าตถาคตเห็นมาแล้ว แต่ไม่มีพยานตถาคตไม่พูด เวลานี้แต่มีโมคคัลลาเป็นพยานตถาคตจะพูด เป็นอันว่าวันนั้น เมื่อท่านถามว่าจะไปไหน ก็บอกว่าจะไปตามสัญญา พระท่านก็บอกว่าคุณไปไม่ได้หรอก คนของคุณในอดีตชาติมีเป็นแสน คุณของโยมคุณก็มีอยู่ แต่คุณยังไม่สามารถจะสงเคราะห์ให้คนพวกนี้สามารถช่วยตัวเองได้ แล้วคุณจะไปยังไง ก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่า จะไปเอายังไงเขาอยู่ที่ไหนบ้าง ในเวลาที่สองปีเขาไม่มาเนี่ยไปนั่งห่วงเขาทำไม มันก็เรื่องของเขาอยู่ตั้งที่สองปีเขาไม่มา ก็พอดีโยมท่านอยู่ด้วยในที่ประชุมนั้น ถามว่าประชุมที่ไหนบอกประชุมในอากาศ เอา ว่าไปที่อุตริมนุสธรรมระวังให้ดีนะ ระวังให้ดีนะพูดที่อื่นนะพูดได้จะมาพูดให้ได้ยินนะ อย่ามาพูดต่อหน้า ถ้าพูดต่อหน้าไม่เลี้ยงกันไม่ว่าชั้นไหนทั้งหมดคำว่าชั้นไม่มีในพระศาสนา จะมีชั้นเพียงว่าคนนี้เป็นฌานโลกีหรือ คนนี้เป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์ชั้นมีเท่านี้นะ ถ้าชั้นอย่างอื่นนะไม่มีนะอย่ามาพูดให้ฟังนะ ไอ้ชั้นน้นชั้นนี้ชั้นนี้แต่งที่ตั้งกันนะไม่มีความหมายไม่ได้สนใจ ถ้าไอ้ชั้นทำลายระเบียบวินัยเนี่ยไม่เอา ไอ้เรื่องชั้นอย่ามาพูดกันฉันเอามาพูดแต่เพียงว่าท่านได้อะไรแล้วแล้วก็มาคุยกันว่านี่มันโกหก ว่ามันไม่จริงทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้อย่ายื่นหน้าเข้ามาไม่เลี้ยงกันแน่ตอนนี้เอากันจริงๆ เป็นนั้นว่าหมดเรื่องเอาใจคนเลวกันเสียทีหนึ่ง เป็นนั้นว่าเมื่อท่านพูดอย่างนั้นก็เตือนท่านไปว่าในเมื่อเขาไม่มาจะไปเกณฑ์เขาที่ไหน พอดีโยมท่านอยู่ด้วย อย่าลืมนะ เอาเลยพวก อย่าหาอวดอุตริมนุสธรรมก็เชิญเลย ว่าเราประชุมกันในอากาศ เวลานี้เด็กอมมือเขาก็ทำได้แล้ว พระทำไม่ได้คนจะไปไหว้เด็ก เขาเราประชุมกันในอากาศท่านก็บอกว่าคุณ คนของคุณก็มีอยู่มาก คนของฉันก็มีอยู่มากที่เราได้อาศัยเขาในสมัยชาติก่อนๆเราทำงานทุกอย่างเป็นงานใหญ่แต่ได้ว่าเราจะทำคนเดียวไม่ได้ งานทั้งหมดเราเป็นแต่หัวคิดแต่เรื่องแรงเป็นเรื่องของเขา แต่หลายๆกรณีความคิดก็มาจากสมองของเขาทำให้เราทรงตัวอยู่ได้ ฉะนั้นท่านผู้นี้ทั้งหมดจึงถือว่าเป็นผู้มีคุณกับเรา ที่เขาเป็นลูกของคุณก็มี เป็นเพื่อนของคุณก็มี ทุกคนจะเป็นคนชั้นไหนก็ตามถ้าเขาทำให้เราอยู่เป็นสุขได้ต้องถือว่าเป็นผู้มีคุณ เราจะต้องช่วยเขาให้ให้ทรงตัวได้ คุณจะตัดช่องน้อยไปแต่เฉพาะตัวอันนี้ไม่ได้ ก็เลยกราบเรียนโยมท่านไปบอกว่าก็อยู่ถึงที่สองปีนี่ ตามสัญญาที่พระท่านให้สัญญาไว้ในเมื่อเขาไม่มา แล้วก็เวลานี้เขาอยู่กันที่ไหนบ้างอาตมาก็ไม่รู้ และจะไปตามเขาที่ไหนอีกประการหนึ่งร่างกายก็ไม่ดีเดินก็ส่วนจะล้ม ถ้าไม่ใช้กำลังใจเขาช่วยทำงานอะไรก็ไม่ได้เลย นี่เวลาที่จะทำงานทุกอย่างจะต้องใช้กำลังใจช่วยทั้งหมด และในเมื่ออยู่ทั้งป่านนี้เขาไม่มาห่วงอะไรเขาล่ะ แล้วจะไปเกณฑ์เขามาจากไหน ท่านก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกคุณ <coughs> ไม่เป็นไรฉันจะเกณฑ์มาเอง พอร่างกายของคุณดีเข้ามาคราวนี้ฉันจะเป็นคนเกณฑ์มาเอาละสิ มีคนเกณฑ์ฉันแล้วทำยังไง ก็ท่านถามนั้นว่าไอ้การที่จะเกณฑ์และไม่เกณฑ์การที่จะอยู่และไม่อยู่การที่สงเคราะห์และไม่สงเคราะห์มันมีพันธะอะไรบ้าง ท่านก็บอกว่าก่อนที่คุณจะมาเกิดในชาตินี้คุณมาจากพรหม คุณมาจากพรหมและคุณตั้งใจจะมาขอลาปฏิปทาเดิม เพื่อตัดลัดตัดทางให้มันสั้นเข้า และคุณก็สัญญากับฉันไม่ว่าถ้าคุณจะลัดตัดทางเดิม คนพวกนี้เนี่ยเขาบำเพ็ญบารมีมาเกาะหลังคุณมาตั้งแต่อดีต หวังจะไปจบกิจพร้อมกัน แต่คุณจะมาตัดลัดตัดทางจะในเวลานี้แล้วเขาไปไม่ทันคุณจะทำยังไง <coughs> ที่ว่าการภารกิจของเขามันเป็นพันธะของคุณ ในอีกรายการหนึ่งก่อนที่คุณจะลงมาเกิดคุณให้สัญญากับโยมไว้ ว่าทุกคนได้ที่เป็นคุณของคนคนของคุณก็ดี คุณของโยมคนของโยมก็ดี อย่างน้อยที่สุดคุณจะแนะนำเขาให้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ให้ได้ ถ้าเขาจะไปที่อื่นได้ก็ไป เลยไปกว่านั้นได้ก็ไปถ้าอย่างน้อยจะต้องไปที่นั่นเอ๊ะ โยมท่านมายันคำแบบนี้ท่านเป็นพ่อนี่ แล้วพระท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ใหญ่เอ๊ะ ว่านั่งนึกในใจว่าตายที่เนาะ นี่ท่านเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ และเป็นผู้ใหญ่ที่พูดวาจาใดเป็นความจริงหมด ก็มานั่งนึกจะเอายังไงกันดีเนาะ จะอยู่ก็ไม่ไหวร่างกายมันก็เดินไม่ไหว ไอ้จะไปมันก็ผิดสัญญา จึงได้เรียนกันท่านว่าร่างกายเมื่อไรจะดี ท่านบอกคุณตัดสินใจอยู่พรุ่งนี้มันก็เริ่มดี อาการทั้งหมดที่เป็นมาสองปีมันจะหายหมดอ่ะพรุ่งนี้ไม่เป็นอ่ะเฮ้ แล้วกันสองปีกว่าให้เราทรมานมาถึงเกือบแย่ พอเราจะไปเข้าจริงๆบอกบอกหาย นี่โกงกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เป็นอันว่าเอาก็ตกลงท่านเป็นพ่อนี่นะ พ่อนี่ท่านต้องเป็นพ่อ พ่อที่หวังร้ายกับลูกนั้นไม่มีพ่อแม่เป็นผู้มีความความดีมีพรหมวิหารสี่ในลูก แล้วก็ไม่มีอคติสี่ถ้าลูกขาดความเคารพในพ่อแม่ลูกก็เป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน เหมือนกับพ่อจอมทรชนที่ทำตนเป็นอารัชชีทำลายพระศาสนา นี่ ในพวกนี้เขาเรียกอกตัญญูไม่รู้คุณของพระพุทธเจ้า อ้าวเขาหาว่าด่านี่จวกมาให้หนัก เขาหาว่าด่ามาแล้วเขานี้จวกให้หนักเขาก่อนนี่มันไม่มีแรงจวกน้อยคราวนี้มีแรงจวกให้หนัก <coughs> แล้วก็ไม่แคร์ระดับชั้นนะอย่าอย่ายุ่งนะ ไม่แคร์นี่พร้อมจะแยกนิกายอยู่ทุกลมหายใจเขาออก อยากจะตั้งเป็นพุทธนิกายให้มันเกิดขึ้น ไม่อยากจะรวมอยู่กับพวกเปื้อนโคลนเปื้อนขี้ ไปทางไหนก็เหม็นโชบอกแบกยศถาบรรดาศักดิ์แบกตำแหน่งหน้าที่แบกศักดิ์ศรีเรียนชั้นนั้นชั้นนี้ ไอ้ตัวมานะทิฏฐินี่มันตัวเลวนี่แบกกันไปทำไม ลาภยศสรรเสริญสุขเป็นโลกธรรมพระพุทธเจ้าให้ตัด ถ้าหากว่าบังเอิญพระมหากษัตริย์ท่านถวาย ก็รับเถอะแต่ว่าอย่าไปแบกไปสิเอามันเก็บไว้ที่กุฏิ ให้รู้จักหน้าบางกันเสียบ้าง จะทำหน้าเป็นถนนเอ๊ะถนนมันยังสึกนา แต่ไอ้คนหน้าด้านใจด้านเนี่ยมันไม่รู้จักสึกมันงอกมันงามเรื่อย ก็เป็นอันว่าเนี่ยเมื่อท่านว่าอย่างนั้นก็ยอมรับ ยอมรับตอนนั้นหลังหลังจาก ยอมรับก็กลับมาสู่สภาพปกติ เข้ามาอยู่ในร่างกายลืมตาขึ้นมาดู โยมเต๋าชื่อจริงๆก็ยังไง คนนี้เป็นคนส่งวินโตอยู่ <coughs> ถ้ามาถามว่าท่านก็รับไปโรงพยาบาลมีดีไหม ก็เรียนกับท่านว่า ไปก็ได้ก็คิดในใจว่าไปหรือไม่ไปมันก็มีผลเท่ากัน ว่าท่านให้สัญญาว่าวันพรุ่งนี้อาการทั้งหมดมันจะหายไปแล้วมันก็จะดีขึ้นร่างกายดีขึ้นตามลำดับ วาทะของท่านไม่เคยผิด แต่เพื่อเป็นการรักษากำลังใจของคนที่มันนั่งแน่นกุฏิมาเมื่อไรก็ไม่รู้ เมื่อไปก็ไป ก็เลยสั่งให้หมอน้ำเกลืออีกนิดหนึ่ง พอถอดเข็ม ก็ถอดเข็มให้น้ำเกลือออก เขาถามให้ทำอะไรต่อไป ถามว่ารถมีแล้วหรือ ท่านก็บอกว่ารถมีแล้ว เขาเตรียมกันพร้อมแล้ว ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบท่าสักหน่อยหนึ่ง เขาก็ทำท่าจะประคองก็เลยบอกว่าไม่ต้องประคองหรอกฉันลุกขึ้นฉันได้ เพราะอะไรเพราะตอนนั้นแรงคืนตัว พอท่านบอกว่าถ้ารับปากกำลังจะคืนตัวทันที ก็ลุกก็เดินเข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบท่าแบบสบาย คนที่เขานั่งดูเขาก็คงจะคิดว่านี่มันป่วยยังไงของมันเนี่ย ท่าทางเหมือนกับคนที่ไม่เป็นอะไรเลยนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทกำลังสมาธิเนี่ยมีประโยชน์มาก ช่วยกำลังร่างกายเราได้เป็นอย่างดี เมื่ออาบน้ำท่าเสร็จก็ไปโรงพยาบาล ตึกสงฆ์ที่จังหวัดอุทัยธานีอยู่บนเนินเขา เขาก็เตรียมเปลจะมาหามก็เลยบอกไม่ต้องหามฉันอยากจะออกกำลังกาย ก็เดินขึ้นไปแบบปกติ ไปคอยหมอเติมก็จะมาเขาไปตามหมอเติมหมอเติมมาก็ให้หมอก็มาหมออื่นมาก่อน หิ้วน้ำเกลือมามาเจอรอยให้น้ำเกลือเขาก็เลยไม่ให้ พอเดี๋ยวหมอเติมมาก็จัดการสถานที่ที่อยู่ให้เสร็จท่านก็ดีมากเยี่ยมทั้งกลางวันกลางคืน เป็นนั้นว่าตอนเช้าก็เดินสบายไปจนไกล อาการต่างๆที่เป็นมาก่อนมันก็หายไปหมด จนกระทั่งคนที่พยาบาลอยู่ก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่ เป็นอันว่าถือว่าเป็นยังไงกันแน่เป็นยังไงก็ช่างเถอะ แล้วก็ถือว่าเรื่องราวต่างๆมันก็เป็นความจริงตามนั้น นี่เป็นอนุว่าการที่จะต้องอยู่ต่อไป แต่หลังจากนั้นมาอีกสองสามวัน ขณะที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาล ตามศัพท์พระนักเทศรุ่นเก่าท่านบอกนอนจงอย่านอนเปล่าแล้วก็เอาด้วย คำว่าเอาด้วยในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไปทำสิ่งที่เลวทราม มันเป็นเรื่องการกระทำทางด้านจิตใจให้มีความสุข นี่เป็นนั้นว่า ท่านบอกว่านอนอย่านอนเปล่าเอาด้วยณเวลาที่เราป่วยหรือไม่ป่วยก็ต้องเอาด้วยเอาก็คือหนึ่ง จิตคำนึงอยู่ในด้านพรหมวิหารสี่ สองสกัดกั้นนิวรณ์ห้าอย่าเข้ามายุ่งในใจ สาม สกัดกั้นกำลังใจอย่าให้มีกังวล นี่ก็สี่รักษากำลังใจของตนให้ทรงสมาธิตามความสามารถที่ทำได้ และก็ห้านั่งนับสังโยชน์สิบประการ ว่าอะไรมันกวนใจเราบ้าง แล้วก็หกนั่งไล่บารมีสิบทัศว่าอะไรบ้างที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงแนะนำมันบกพร่องบ้าง และก็เจ็ดตัดกังวลใดๆทั้งหมดแม้แต่ร่างกายของเรา แปดจิตใจของเราไม่พอใจคือไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกสิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพาน และการการที่จะไปนิพพานได้จะทำยังไงต้องมานั่งไล่ใส่สังโยชน์คือสกายทิฏฐิ ตัวนี้หันให้มันแหลกไปเพราะมันจะตายอยู่แล้ว ตายหรือไม่ตายก็คิดว่ามันตายอยู่นี่เอาด้วยเอาไว้เป็นปกติ พอเริ่มจิตสบายก็ปรากฏว่าเห็นพระ ท่านมาตามปกติมีฉับพลันรังสีรัศมีหกประการผ่องใส ท่านก็ถามว่าลูก จะอยู่กับพ่อไปกี่ปีจะทำงานเพื่อพ่อไปกี่ปี ยังได้กราบเรียนว่ากี่ปีนะไม่สำคัญถ้าร่างกายดี ท่านก็เลยตรัสว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขออยู่กับพ่อไปสักสี่เออ ขอโทษแต่นี่ตอนตอนหลังนั่นนะ เป็นว่าตอนพศสองพันห้าร้อยสามท่านบอกขอให้อยู่ไปสิบปีเออขออยู่ไปสิบสองปีนะ มาตอนนี้ท่านบอกนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปขออยู่กับพ่อไปสิบปี นับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะ ขออยู่ไปอีกสิบปีอันนี้มันก็จะครบสิบปีอยู่แล้วนะ ใช่ไหม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสามเขาอยู่สิบสองปีพศสองพันห้าร้อยสามพศสองพันห้าร้อยสิบห้านี่ขออยู่สิบปีนี่จนจะหมดเวลาแล้วสิ แต่ว่าจวนจะหมดระยะที่จะอยู่นี่ก็ปรากฏว่าเวลานี้ แต่ว่าปีนั้นที่ท่านจะสั่งให้อยู่ท่านทำวิธีอย่างนี้ให้ตั้งโลงศพ ให้ตั้งโลงศพเข้าไว้ก่อนหน้าที่จะป่วย จัดโลงศพจัดเครื่องตั้งเสร็จ คิดว่ามันป่วยมากถ้าตายแล้วจะไม่ลำบากกับคนที่อยู่ ตั้งเสร็จก็เป็นจริยาแห่งการอยู่ พอตั้งลงนี่มันไม่ค่อยจะตายญาติโยม ญาติโยมที่ป่วยหนักๆพ่อป่วยหนักแม่ป่วยหนักยายป่วยหนักปู่ป่วยหนักตาป่วยหนักนี่ ลองเสี่ยงดูก็ได้บ้างแต่ไม่แน่นะก็ แต่ว่าส่วนใหญ่เห็นถ้าป่วยหนักถ้าไม่เป็นเรื่องต่อลงไว้ก่อน คิดว่าตายมาไรใส่มานั้นดีไม่ดีก็อยู่ไปสี่ห้าปีนะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าแต่มาก็ถูกสั่งคือเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ถูกสั่งให้ต่อโลงเช่นเดียวกันตั้งตั้งไว้เสร็จ ในที่สุดเราก็เลยตายไม่ลง เมื่อตายไม่ลงมาปีนี้พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปรากฏว่าเมื่อเร็วๆนี้ให้สั่งสร้างโกดังเก็บศพ สร้างยาวกว้างเท่าไรแปดวา ยาวยี่สิบเจ็ดวา ทำเป็นตัวตึกสองชั้นทำวิหารคดทำรั้วรอบขอบชิดเสร็จ โกดังเก็บศพตัวเองนั้นมันใหญ่โตมากเหลือเกิน ท่านก็เลยบอกว่าก่อนที่แกจะตาย แล้วก่อนที่คนอื่นเขาจะไม่ได้ใช้อะไรก็ไอ้โกดังเก็บศพนี่ให้มันเป็นโรงพยาบาลเสียก่อน เป็นที่นอนของบรรดาพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาที่เข้ามาปฏิบัติในพระศาสนาเขาป่วยไข้ไม่สบาย จะได้เป็นที่แยกนอนของคนไข้ หมอของเรามีเยอะไม่เป็นไร แปลว่าตั้งเลยตั้งให้ตั้งใกล้ๆโรงพยาบาลจัดสถานที่ให้เสร็จ เป็นนั้นว่าปีนี้ก็สองพันห้าร้อยยี่สิบสามนี้ก็ต้องมีโครงการ สร้างกำแพงจริงๆยาว สองพัน เมตรเศษ ถ้าคลี่ออกไปนะ ทางกองทางเข้ามาพิจารณาแล้วเขาวัดแล้วยาว สองพัน เมตรเศษ แล้วก็จะต้องสร้างห้องตึกเป็นห้องแถวต่อไปถ้าสร้างเสร็จก็ประมาณสามร้อยห้อง สร้างตึกอำนวยการสร้างศาลาใหญ่ยาวหกสิบแปดเมตรสองหลัง สำหรับไว้ทำศพ สร้างเตาอบเผาศพต้องซื้อที่ซื้อที่จริงๆประมาณหกสิบไร่เศษ ดู อันนี้สั่งตั้งศพอีน่ากลัวมันจะตายไม่เคยลงอ่ะ สั่งตั้งใหญ่แล้วก็ทำพิธีใหญ่เมื่อก่อนตั้งโลงเล็กมันก็อยู่ได้สิบปี นี่พศสองพันห้าร้อยสิบสี่อ่ะยี่สิบสี่ก็สิบ ให้ครบจริงๆพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าอาคารนี่เริ่มสร้างไปบ้างแล้วสำหรับตึกใหญ่ อันนั้นใจลงมือเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบสามนี่ยี่สิบสองนะขอโทษนะโยมนะ ขณะที่พูดนี่เป็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามให้ลงมือทำให้เสร็จในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตั้งเครื่องศพไว้เสร็จ สั่งดีไม่กัน ถามว่าแล้วทำไงต่อไปถ้าบอกศพแกห้ามเผา แล้วก็ถามว่าเก็บไปทำไมอ่ะ ถ้าบอกว่าถ้าเอาเผาได้เดี๋ยวไอ้พวกคนข้างหลังมันอดตาย ไม่เผาแล้วก็เวลาศพที่วางห้ามเอาหัวไปด้านทิศใต้ ห้ามเอาหัวไปทางทิศตะวันตกให้หัวไปทางทิศเหนือและทิศตะวันออก ทำโลงศพทำที่ทิ้งน้ำเหลืองไว้เสร็จ ให้เรียบร้อยเวลาที่จะตายจริงๆจะได้สบายสำหรับคนที่เขาจัดงานศพ มิฉะนั้นแล้วก็งานศพอันนี้มันจะยุ่งไอ้การจะตั้งศพตรงไหนดีมันจะเถียงกันเราทำแล้วไว้ก่อน เนี่ยถามเนี่ยว่าถ้าทำคราวนี้จะดึงอีกแล้วไม่ดึงล่ะ แล้วก่อนสิบสองปีดึงมาสิบปี และอีกสิบปีนี่จะดึงหรือไม่ดึง แต่ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของเธอ ฉันจะดึงไว้เท่าไรนี่มันเป็นเรื่องของฉัน ถ้าว่าฉันจะดึงไว้ถ้าร่างกายของเธอมันจะดีอยู่อย่างนี้มันก็ป่วยไข้ไม่สบายแบบนี้แหละ แต่ว่ามันมันมันไม่ไม่หนักไม่หนาเธอจะว่ายังไง ก็เลยกราบเรียนนะว่าไม่ว่าไงเวลานี้อยู่ไม่มีทุกข์ คำว่าทุกข์ทางกายก็ไม่มีคำว่าทุกข์ทางใจก็ไม่มี แต่งบประมาณประมาณสามสิบล้านนี่สิไม่รู้จะเอาที่ไหน นะบอกไม่เป็นไรค่อยๆทำไปเขาให้เท่าไรแล้วก็ทำเท่านั้น แต่ว่าทำทีไรมันเกินกว่าเขาให้ทุกที เวลานี้ก็เป็นหนี้อยู่เล็กน้อยแค่เจ็ดแปดล้านเท่านั้นเองไม่ไม่ไม่มาก แล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องสารบานหมานี่จะเลยเวลาไปเลยไปนิดนึง จะเข้าเรื่องหนังสือหลวงพ่อปานก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ เวลานี้เวลาเลยไปหนึ่งนาทีสถานีวิทยุว่าไงบ้างก็ไม่ทราบ เป็นนั้นว่าก็ต้องรีบขอลาก่อนนับตั้งแต่ต่อตอนหน้าไปก็เป็นการเข้าเรื่องในหนังสือประวัติหลวงพ่อปาน แต่ก็คงต่อเติมไม่น้อยสำหรับวันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี